เปิดคนยื่นมือช่วยพิ้งกี้สาวิกานางเอกตามยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้มยุค วาย ทู เค ซุ่มคบกันอยู่บ้านเดียวกันแล้ว เล่นหนังด้วยกันและเกิดการปิ๊งรักค่ะ โดยชาวเน็ตต่างโยงไปที่สาวพิ้งกี้สาวิกาและตุ้ยธีรพัฒน์ ด้านข่าวบันเทิงช่องแปดทางพิธีกรรายการออกมาว่า ที่มาของความรักตุ้ยและพิ้งกี้เคยเล่นศรีอโยธยาด้วยกันแต่เรื่องนี้ยังไม่ใช่ เพราะพี่ตุ้ยยังมีเมียอยู่แต่เรื่องเดอะเมด ที่มาเล่นด้วยกันอีกเรื่องเป็นผัวเมียกัน เริ่มมีไปสังสรรค์ปาร์ตี้ เพราะเล่นหนังด้วยกันจะมีการสานสัมพันธ์ spark กันขึ้นมาค่ะ ช่วงพิ้งกี้มีปัญหาพี่ตุ้ยก็เคียงข้าง ตอนมรสุมช่วยเรื่องเงินประกัน พิ้งกี้เป็นคู่ที่มีแต่คนเชียร์ ถ้าเป็นคู่นี้เขาน่าจะชอบกันตั้งแต่เดอะเมดแล้วล่ะค่ะ ที่เขาเล่นเป็นผัวเมียกันและทั้งคู่ก็โสด พี่ตุ้ยก็เห็นพิ้งกี้ตอนมีปัญหา ไม่มีครอบครัว เรื่องบ้านก็โน่นนี่นั่น ไม่แปลกที่จะให้พิ้งกี้มาอยู่ด้วย support กัน ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่เรื่องนี้เฉลยมาแล้ว รอเขามาพูดเองว่าเป็นความจริงแค่ไหนค่ะ